ตอนนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟน่ารักมาก เมื่อกี้ได้ยินว่าน่าจะชื่อ Schizzy Cafe นะครับ อยู่ตรง ไหนวะ ตรงที่ตรงฝั่งนี้ตรงข้ามมันจะเป็นไอเนี่ย ภูเขาทองอ่ะ จำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เข้ามาสั่งกาแฟตอนเช้าก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้าน นี่นะบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตกแต่งสวยดีนะ พุชค่ะ โอเค เมื่อกี้เราได้สั่งไอ้นี่ Cheesy Dirty ลอง Dirty ไป ประดับร้านด้วยไม้ใบด้วยน่ารักดีนะ เดี๋ยวถ่ายนะครับ นี่มันเช้าอยู่น่าจะมีแค่ผมคนเดียว โอเค นี่ที่โต๊ะเราจะนั่งนะ จองไว้แล้ว นี่เมื่อกี้สั่งอันนี้ไปด้วย Creme brulee apple raisin นะครับ บรรยากาศน่ารักมาก โอเค นี่นะ Schizzy Cafe ครับจะลองกาแฟ เฮ้เราได้มาแล้วนะครับ นี่เป็น Cheesy Dirty น่าจะเป็น signature ร้านนะ เขาบอก tasting จะเป็นช็อกโกแลต nutty หน่อย caramel orange brown sugar โอเค เดี๋ยวมาลองกันเพราะเนี่ย layer นมกับ ตัวเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ช็อตดึงนะแล้วก็นี่ ขนมหวานของเรา โอเค มา test กัน โอเค มาชิม Dirty กันนะครับ อืมหอม ช็อกโกแลต อืม รสแรกก็จะเจอ กาแฟก่อนนะเนาะแต่รสไม่ได้เข้มมาก ก็จะมี choc choc นิดนึง choc nutty ยังไม่เจอนะ แล้วก็ fruity ไม่เจอ ต่อไป กลมกล่อมดีนะฮะแบบ ตัวนมไม่ได้โดนแยกออกจากตัวกาแฟเท่าไหร่ จังหวะนี้เจอ nutty แล้วเจอช็อกโกแลตแล้ว เออในตัวเราไม่เจอเราเจอช็อกกับ nutty ซึ่งเราชอบกว่า มัน ขนมนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
อ๋อ ชัมเบล่าค่ะ
ชัมเบล่า
ชัมเบล่าใช่ค่ะสะกดอย่างนี้เลยค่ะจะเป็นอ่าภาษาอิตาเลียนขนมสไตล์อิตาเลียน homemade
อ๋อครับครับ ผมผมสั่งไส้แอปเปิลเนาะใช่ไหมอ๋อครับ
ค่ะ
ชัมเบล่าไส้แอปเปิล มันเป็นแป้งนุ่มๆอะ texture ไม่เค้กสักทีเดียวนะ เพราะมันมีแบบ ความละเอียดของแป้ง เยอะเลยนุ่มๆเลยแล้วก็ได้ ได้กลิ่นของ แอปเปิลแทรกอยู่แล้วเนี่ยมันมี texture แอปเปิลด้วย อืมหวานไม่มากด้วยดีมาก